และแล้ววันนี้แอดก็ได้ช็อตเด็ดสุดประทับใจมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ช่วงจังหวะที่ท่านเจ้าคุณพระท่านก้าวลงจากที่กั้นทางเดินนะคะ แล้วก็ส้นสูงนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นพื้นซีเมนต์นะคะที่เหยียบลงนะคะ ท่านก้าวขึ้นแล้วก็ก้าวลงอย่างมั่นใจสุดสตรองจริงๆค่ะ เชิบเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เดินยิ้มหวานโปรยยิ้มทักทายประชาชนที่มาเฝ้ารอรับได้อีกแบบสบายๆเลยนะคะท่านผู้ชม สุดปลื้มจริงๆค่ะ สุดสตรองจริงๆค่ะ ดูอีกรอบค่ะ เชิบ ดูสิคะ ไม่มีสะทกสะท้านนะคะ ก็เป็นช็อตเด็ดที่แอดเห็นแล้วประทับใจนะคะ อยากเอามาให้ท่านผู้ชมนะคะ ที่ชื่นชมท่านได้ชื่นชมด้วยนะคะ ยิ้มหวานเดินต่อนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เจ้าคุณพระนะคะ ก็รวมภาพทั้งหมดมาให้ชมอีกครั้งนะคะ ชมให้จบนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจทุกท่านเหมือนที่แอดถูกใจนะคะ